สวัสดีพี่น้อง มื้อเช้านี่ฝนตกบักแฮง ตอนตี 4 ตี 5 ตามีเลยลงมานา น้ำบักหลายนะ น้ำบักหลาย น้ำบักหลาย แล้วมีปลาเต้น ตามีเลยมาแต่งอีตง อีตงธรรมดาเนี่ยล่ะ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาบ้านไหม ปลาลูกคอกหรือปลาเต้นไหม เต้น ตามีเลยเฮ็ดอีตงไว้ เฮ็ดอีตงไว้พี่น้อง มันเต้นขึ้นมา เต้นขึ้นมา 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 นี่ เต้นขึ้นมาบักหลายเลยพี่น้อง โอ้ ตาย แห้งเต็มเลย แห้งเต็มเลยพี่น้อง มันเต้น เต้นหม่องนาตามีแล้วนี่ นี่ เต้นท้องแดงท้องแดงอยู่พี่น้อง เทิงเต้นเทิงใส่อีตงไว้ ใส่อีตงไว้พี่น้อง ใส่แล้วสิได้ยาม สิยาม สิยาม เดี๋ยวถ่ายคลิป ถ่ายคลิปคนเดียว เดี๋ยวจะยามแล้ว ยาม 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 ยามไปเท่พี่น้อง เดี๋ยวเตรียมหน้าที่กัน เตรียมหน้าที่กันพี่น้อง ยามก่อน ยามก่อน ยามแล้ว ยามแล้ว ไปไป โอ้ ยาม ยาม เป้าหมายก็คือสิยามเอาอัน แม่นปลาเข็งน้อย สิยามเอาปลาอันนั่นนะพี่น้อง ปลาค่อน้อยไหม ปลาลูกคอก กลับไปขังไว้นะ ไปขังไว้ ไปขังไว้คือเก่า เดี๋ยว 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 นี่ อีตง อีตง อีตงน้อย อีตงน้อยพี่น้อง อีตงน้อย นี่แค่นี้ก่อนเนาะ อีตงน้อยพี่น้อง เต้นออกหมดแล้วนี่ พี่น้อง เต้นออกหมดแล้วนี่ มีสูตรแนวโลดพี่น้อง นี่ปลาซิว ตาย ตาย เฮ็ดจั่งใดนี่ จั่งใด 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 จะออกได้บ่นี่ เดี๋ยวปลาค่อน้อยนี่ไหม ปล่อยลงสา คือเก่าไหมพี่น้อง เต้นดีแท้ หอยเชอรี่บักหลายนะ ปลาน้อย ปลาน้อย อะไรแล้วก็เต้นออกดีแท้ ต้องเลือก ต้องเลือกเอาอันมันออกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาลูกคอกออก พาพี่น้องมาเลือก เลือกดูเนาะ เดี๋ยวเลือกก่อน เข้าฮ่มก่อนพี่น้อง เข้าฮ่มไปเลือกก่อน พี่น้อง เลือกแล้ว เลือกแล้ว นี่ แต่ปลากระซิว นี่ปลาเข็งสิถ้าไปปล่อย ถ้าไปปล่อยใส่อันนั้นก่อนพี่น้อง เรามีปลาลูกคอก หมายถึงปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ ปึ๊บ แม่ง พี่น้อง โอ้ย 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 ตาย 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 นี่พี่น้อง ตาย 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 เต้นออกหมดแล้วพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ย เต้นดี เต้นดี อันนี้สามีสิไปปล่อย สิไปปล่อยลงมันผา ปล่อยลงผา ปล่อยลงผาพี่น้อง เดี๋ยว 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 หลาย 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 สิไปปล่อยลงผา ปล่อยลงผาขังไว้ก่อน จั่งสิปล่อยลงสา ใส่ไว้อีกอยู่พี่น้อง ใส่ไว้อีกอยู่ จั่งสิยามอีก อันนี้ยามมารอบแรก สรุปว่า ปลาลูกคอกคือปลาค่อน้อยนี่บักหลายเด้พี่น้อง เต้นเต็มอยู่ เอา แค่นี้ละ แค่นี้ละ เดี๋ยวปลาไปปล่อยพี่น้อง เต้นออก เต้นออก แค่นี้เด้อ คลิปเบาๆ แค่นี้ละ สวัสดีครับผม